พวกเจ้าว่าในโลกนี้มีคนฉลาดหรือคนโง่มากกว่ากัน
คนโง่มากกว่าสิท่านอาจารย์
ถ้าอย่างนั้น คนฉลาดก็จงไปสำนักของพระสมณโคดมนั่นเถอะ เราจะขออยู่ต้อนรับคนโง่ที่สำนักของเรานี่แหละ
ภิกษุทั้งหลาย สองสหายที่กำลังเดินเข้ามานั้น คือคู่อัครสาวกของเรา ผู้ตั้งมั่นอยู่ในศีลสมบูรณ์แล้ว คือผู้เจริญสติรู้เท่าทันอารมณ์ต่างๆอยู่โดยตลอด เมื่อเห็นการเกิด การดับตามธรรมดาของอารมณ์เหล่านั้น ย่อมเบื่อหน่าย เมื่อเบื่อหน่าย ย่อมคลายความยึดติด เมื่อคลายความยึดติด จิตก็หลุดพ้น
บรรดาบริวารของสองสหาย เมื่อได้ฟังธรรมจากพระพุทธองค์จบ ก็บรรลุพระอรหันต์ทั้งหมด เว้นแต่อุปติสสะกับโกลิตะเท่านั้น ที่ยังไม่บรรลุเป็นพระอรหันต์ เพราะอัครสาวกทั้งสองมีญาณบารมี และภูมิปัญญาที่ยิ่งใหญ่ ไม่เชื่ออะไรโดยง่าย จึงไม่สำเร็จได้โดยฉับพลัน
บัดนี้ท่านทั้งสองอยู่ในเพศบรรพชิตแล้ว เราขอบัญญัตินามตามชื่ออันเป็นมงคลของมารดาว่า พระสารีบุตร และพระโมคคัลลานะ